อัปเดตใหม่กันอีกแล้วค่ะ กับฟีเจอร์ใหม่ที่จะช่วยให้ลูกค้าสมัครสมาชิกง่ายขึ้น และไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลที่กรอกจะเยอะไป สำหรับร้านค้าก็จะเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำอย่างไรไปดูคลิปกันได้เลยค่ะ เริ่มจากไปที่ปุ่มแก้ไขโปรไฟล์ หรือสังเกตเครื่องหมายขีดสามขีดจะอยู่ด้านบนขวามือ เมื่อกดเข้าไปจะเจอทุกเมนูการใช้งาน กดเข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์ เลือกตั้งค่าหน้าลงทะเบียน สังเกตจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า ตั้งค่าฟีดในฟอร์มการลงทะเบียน ฟีดเบอร์โทรจะไม่สามารถแก้ไขได้ เนื่องจากเป็นข้อมูลพื้นฐานในการลงทะเบียน ในส่วนของข้อมูลอื่นๆ ร้านค้าสามารถเปิดใช้งานได้เอง โดยเปิดปุ่ม On ในช่องแสดงฟีด และเปิดปุ่ม On ในช่องบังคับฟีด หากต้องการให้ลูกค้ากรอกข้อมูลนั้นก่อนส่ง นอกจากนี้ร้านค้าสามารถเพิ่มฟีดได้ถึง สาม ฟีด ต้องการเพิ่มฟีด กดปุ่ม On ในช่องแสดงฟีด หากร้านค้าต้องการบังคับให้กรอกในแต่ละฟีด ให้กดปุ่ม On ในช่องบังคับฟีด ใส่รายละเอียดที่ต้องการ เช่น สาขาที่สมัครหรืออาชีพ จากนั้นกดตกลง เพียงเท่านี้ร้านค้าก็สามารถออกแบบฟอร์มลงทะเบียนที่ตรงกับข้อมูลที่ต้องการได้แล้วค่ะ ติดตามคลิปอัปเดตฟีเจอร์ตัวช่วยดีๆ ที่อำนวยความสะดวกในการทำงานได้ที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ